เอามันด่ากูเลยจะกูไม่ให้เลย
มันโบที่ได้นำอยู่นั่งแกน้ำแกนั่นพวกกินลมหมดทะเล
เนี่ยกูก็ไอ้นี่บ้านเลยกูก็เสือบ้านเลยเพราะว่ายางกับแพงช่วงนี้ยางแพงมา3เช้าเลยเบรอโล67อ้าวเดี๋ยวโลรอยลาวยาง
เออเด็กกูอยากเล่ที่ตายแล้วนี่
เสือบ้าน อะไร
หนาไหนกูอยากเล่แล้วดิ
เปอร์เซ็นต์30ยางโล67จ้ะวังนี้เนาะ มาเลยประตูบ้านก่อนเตรียมละ
เล่นดีๆเลย
มึงเลยประตูบ้าน
ว่ากินข้าวหัวตรงนี้
นั่งกินข้าวโฮปูซาดเตรียมละเอ้ยเตรียมละจุ่มน้ำฉุบ หวำ
กูปันข้าวเหนียวทุกใส่ปากมึง
กูทอดเกือกตบหน้าบวำเข้าไป
มาเลยกับมึงทานกูอะ กูเอาไม้โคนทุบหัวมัน
มึงแหละตรงนี้เป็นพื้นที่เล่นนี่วันนี้เวลามึงมาที่บ้านกูจับมึงนอนแล้วก็กูทืบมึงลงไปในดิน
เอา
นี
นี่บ้านไหนยอเบี้ยบ้านนะ
่ ข้าวไปแล้วเตรียมนะ
บ้านนะ
ใส่เกือกใส่เกือกบ้านกูใส่เกือกบ้าน